สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Brackman City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับ ลิงก์ต่างๆอยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนคนที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ด้วยนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ ตอนที่เราเกิดมาในครั้งแรกในเซิร์ฟนี้นะครับ เราจะมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ นี่มีผู้เล่นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ และตอนที่เราเข้ามาในครั้งแรกนะครับ อย่าลืมมารับของขวัญเด็กใหม่กับเจ๊คนนี้ด้วยนะครับ นี่กดรับเลย เราจะได้รับตังค์ห้าพันและของต่างๆเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีปานไฟด้วยนะครับ คือมือเราจะติดไฟนั่นเองนะ สามารถใช้ได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์เปิดกาชาปองด้วยหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันนะ ส่วนจุดเปิดนะก็อยู่ตรงนี้เลยนะ กด N เลย นี่ พอเรากด N นะครับ แล้วก็กด Start เลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นการสุ่มรถแบบใหม่ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าผมจะเปิดได้รถคันไหนนะครับ ผมได้พอนนี่ว่ะ เราได้รถมาแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเสกกันดูนะ ว่ารถพอนนี่มันหน้าตาแบบไหนเนี่ย นี่ ความจุ หกสิบ ลิตรนะครับ อ๋อ เป็นรถคันนี้เลยว่ะ เอ้ย ค่อนข้างเท่นะครับ นี่ฮะ มีรถตู้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ดวงเรานะครับ ถ้าเราจะเก็บรถนะ แค่พิมพ์ทับเก็บรถเท่านั้นนะครับ เก็บรถ นี่ มันก็จะมีชื่อรถของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเก็บเลยนะ แบบนี้แหละนะครับ ถ้าคนอื่นขโมยไปแล้วก็ทำแบบนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุด donate นั่นเองครับ นี่สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเซิร์ฟนะครับ ก็สามารถทำได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด donate ของแก๊งนั่นเองครับ นี่สามารถที่จะสร้างแก๊งได้นะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังงงอยู่หรือว่ายังไม่มีพวก coin หรือว่า wallet นะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีจุดซื้อของ donate ต่างๆนะครับ พวกแฟชั่นแฟชั่นนะครับ มีหมดเลยนะ สามารถที่จะเลือกได้นะครับ มีรถแฟชั่น ชุดแฟชั่นด้วยนะครับ นี่รถแฟชั่นก็จะมีตามนี้เลยนะ นี่ก็จะแต่งมาให้อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะ ก็จะเป็นจุดจัดอันดับนั่นเองครับ ใครเทพสุดนะ นี่มีตังเยอะค่าสุดอะไรอย่างงี้ต่างๆนั่นเองครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีรถเด็กใหม่นะครับ นี่มายืมขับตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากจะใช้รถส่วนตัวของตัวเองเนาะ อีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอัปเกรดกระเป๋านั่นเองครับ ถ้าเด็กใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ กระเป๋าที่ติดอยู่ในตัวของเราจะมีแค่แปดช่องเท่านั้นนะครับ ถ้าเรามาอัปเกรดตรงนี้นะครับ เป็นสายฟรีนะครับ ราคา หนึ่งแสนนะ เงินในเกมนะครับ ถ้าเราฟาร์มมานะ ก็สามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ได้นะครับ นี่มันก็จะกลายเป็น สามสิบ ช่องนะ แต่ว่าถ้าใคร donate นะ กระเป๋าจะ infinity เลยนะครับ เก็บได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดซ้อมอาวุธนั่นเองครับ นี่ มันก็จะมีจุดซ้อมอาวุธอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะมีจุดยืมอาวุธอยู่ตรงนี้นะ นี่ สามารถที่จะใช้ได้ทุกอย่างเลยนะ นี่ พวกอาวุธต่างๆนะครับ นี่ มายืมได้ ยืมได้ฟรีเลยนะครับ นี่ ในจุดนี้นั่นเองครับ นี่ เราก็มาตีเล่นกับเพื่อนได้นะครับ เอาหลับไปแล้วเหรอ <laughs> นี่เลย อยู่ตรงนี้นะ ไอ้จุดยืมอาวุธฟรีนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปจุดเดิมก่อน นี่ มาได้ตลอดเลยนะครับ มาได้ตั้งแต่จุดเกิดเลยนะครับ อันนี้เฟี้ยวมานะ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าใครเล่นบ่อยนะครับ เอาเดี๋ยว เอมองอัดมาไงเนี่ย แล้วมาตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลกของนั่นเองครับ จุดแลกของพวกแฟชั่นนะครับ ก็คือเรา on หนึ่งชั่วโมงเราจะได้ใบนางฟ้าจำแลงมาหนึ่งใบนะครับ ถ้าเราเก็บครบสามสิบใบ เราสามารถมาแลก skin นางฟ้าจำแลงตรงนี้ได้นะครับ แต่อันนี้ขออุบไว้ก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ต้องลองดูนะว่าจะสวยมากแค่ไหนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีร้านค้านั่นเองครับ เราสามารถที่จะมาซื้อของได้จากตรงนี้นะครับ นี่อันนี้แค่จุดเกิดเท่านั้นครับ ก็น่าเล่นแล้วนะครับเนี่ย และต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์เซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถเด็กใหม่ไปแล้วกันนะครับ นี่รถเด็กใหม่นะ มีขับได้ภายในเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวคันนี้ดีกว่านะ นี่รถฟรีมันเยอะสีสวยดีคันนี้มีสองสี two-tone นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองขับไปดูนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะไปแทงสนุกนะครับสำหรับทางออกนะจะอยู่ตรงนี้เลยนะนี่นี่ทางออกนะครับเออฝั่งนี้แล้วกันเอาฝั่งนั้นปิดเฮ้ยไม่ปิดนี่หว่าอ่ะเราก็ขับมาตรงนี้นี่ขับออกมานะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดนะครับ จุดต่อไปที่จะแนะนำนะ ตรงนั้นเป็นจุดเกิดนะ ถ้าเรามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดแทงสนุกนั่นเองครับ นี่เมื่อกี้มีคนแทงอยู่นะครับ เขาหายไปไหนแล้วไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแทงดูนี่ไง ถ้าเราจะแทงสนุกนะครับ สามารถแทงสนุกกับเพื่อนได้เลยนะครับ แค่พิมพ์ทับ pool นั่นเองครับแล้วก็กด N นะครับ แล้วก็แทงนะครับ นี่แล้วก็กด F กับตัว H นะ แล้วก็กด F นะครับนี่นี่มันก็จะมีวิธีเล่นอยู่นะ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ลองมาหัดเล่นดูนะนี่ มันสามารถเล่นสลับก็ได้นะครับ กับเพื่อนของเราอะไรประมาณนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตลาดนั่นเองครับสำหรับตลาดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ ใกล้ๆใกล้ๆขับมาตรงนี้ครับ ก็จะเป็นตลาดในเซิร์ฟเลยนะครับ จะเป็น station ตลาดกลางนั่นเองครับนี่ตลาดในเซิร์ฟนี้สวยมากนะครับโอ้ยดูดิมิโนริยะนายมาเป็นพ่อค้าส้มแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ยโงกุลก็มาว่ะครับ จังหวะนี้เอ้ยสาวคนนี้ว่ะขายแอปเปิลว่ะพี่คนนี้โอ้โหแอปเปิลลูกเบ้อเร่อเลยทีเดียวเชียวเฮ้มาหมดนะครับนี่ก็ลองมาเล่นดูนะครับเซิร์ฟนี้ map สวยมากนะ และต่อไปเดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูต่างๆในเซิร์ฟกันบ้างแล้วกันนะครับ ถ้าเรากด Y นะนี่กด Y มันก็จะมีกระเป๋าแล้วก็ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส ตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็นำโค้ดสีมาใส่จากตรงนี้นะนี่เอาสีโค้ดจาก Google มาใส่นะครับพอเราจิ้ม จี พี เอส จี พี เอส ของเราก็จะเป็นสีตามที่เราเลือกเลยนะครับ และจุดที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นรังของเจ้าเอมเมดนั่นเองครับนี่โคตรเจ๋งนะเซิร์ฟนี้จัดจุดอาวุธมาอยู่ในเมืองแซนเลยนะครับ หาง่ายๆเนาะและถ้าเราจะเปิด จี พี เอส ในเซิร์ฟนี้นะครับ จะต้องพิมพ์ทับ จี พี เอส เท่านั้นนะครับ จี พี เอส มันถึงจะขึ้นมาเนาะแล้วก็เลือกไปที่สถานที่ทั่วไปนะ แล้วก็เลือกไปที่คลังเก็บอาวุธ แล้วก็ที่สร้างอาวุธนั่นเองครับ ก็จะเป็นจุดตรงนี้เนาะนี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาจะสละสลวยมากแค่ไหนนะครับเซิร์ฟนี้นี่อันนี้ก็เป็นคลังเก็บอาวุธนะครับ แล้วก็สร้างอาวุธจากตรงนี้เนาะนี่เลยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ สามารถมา craft อาวุธได้นะครับเซิร์ฟนี้สถานที่สวยหลายที่เลยนะเนี่ย และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นจุดแต่งงานในเซิร์ฟนั่นเองครับ อยู่ตรงนี้เลยนะนี่ map สวยๆเลยนะครับ ถ้าใคร อยากจะแต่งงานนะครับ ลองมาดูได้นะครับ นี่เลย ก็จะมีจุดนั่งนะครับแบบนี้เลยนะ นี่เราสามารถที่จะใช้พวกอีโมต่างๆนะครับ นั่งได้นะ นี่ก็ทำเป็นพิธีอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้มีเค้กให้ด้วยนะครับโคตรเฟี้ยวนะ นี่เลยนี่มีเค้กแต่งงานให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีจุดแต่งงานนั่นเองครับ ถ้าเราอยากจะแต่งงานนะครับ ก็มาตรงนี้กับสาวแหละนะครับ และเราก็สามารถที่จะเรียกสินสอดได้เองเลยนะครับ ตั้งสินสอดอะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ เซิร์ฟนี้สามารถตั้งได้หมดเลยนะครับ จะแต่งกันบาทเดียวก็ได้นะครับ นี่ก็คือเซิร์ฟนี้คล้ายๆกับแต่งฟรีนั่นแหละนะครับ เราสามารถที่จะทำได้นะครับ เราสามารถที่จะแต่งได้เลยตลอดเวลานะครับ และตอนที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นบนหัวด้วยนะครับ ว่าเราแต่งกับใครอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่งกับใครแต่งงานแล้วนั่นเองนะครับและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าในเซิร์ฟนั่นเองครับ นี่เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่าเดือนนี้จะมีเสื้อผ้าแบบนี้หรือว่า skin แบบนี้นะครับ เดือนหน้ามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือจะมี skin แบบใหม่วน loop เข้ามาเรื่อยๆนั่นเองครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนาะนี่แบบว่านานๆมาทีนั่นเองครับนี่เราสามารถเปิดได้หลายหน้าเนาะอ่ะอย่างเช่น ถ้าเราจะซื้อนะครับก็ซื้อได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะซื้อคนไหนดี คนไหนดีมิโนริยะอ่ะซื้อมิโนริยะมานะครับ แล้วถ้าเราจะใช้นะครับกด Y แล้วก็เลือกไปที่กระเป๋าเก็บของ และมันก็จะมี skin อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ผมซื้อมาเยอะนะอ่ะเราก็ใช้มิโนริยะดูนะครับนี่เลย หน้าตาของเราก็จะเปลี่ยนไปนะ อันนี้ผมลง mod นะนี่แต่ว่าถ้าคนอื่นน่าจะเห็นคนละแบบมันเองครับนี่ก็ลองมาได้นะครับสำหรับร้านนี้นะครับและ skin มันจะวนกันไปเรื่อยๆนะครับนี่มีมาใหม่เรื่อยๆด้วยนะ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้ลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับเผื่อจะชอบเซิร์ฟนี้เนาะและถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม